มันถูกกำหนดไว้แล้วให้เราได้พบกัน ให้เธอกับฉันได้รักกันอย่างนี้
เร็วเว้ย เดี๋ยวเย็นนี้นะเว้ยข้าจะพาเองไปกินเหล้าแล้วไปดูนาลีเลยเว้ย เฮ้ยโอ้โห ข้ามีอะไรสนุกทำแล้วว่ะ ไปเว้ย
นาย นาย นายเป็นไรหรือเปล่า
เฮ้ย
ไม่เป็นไร
หาเรื่องเหรอวะ
ใครหาเรื่องใครหาเรื่อง นี่มันถนนรถก็เข็นมาดีๆรถไอ้แก่นี่ขวางทางทำไมรถชนกันแล้วมีอะไร เจ้าเรื่องประกันเรียกประกันมาประกัน เน่ลุง ถ้าทำงานไม่ไหวนะก็กลับไปอยู่บ้านให้ลูกให้หลานเลี้ยงดีกว่าอย่าไปแย่งงานพวกฉันทำเลย ไป เอออะไร
เฮ้ยสัตว์สัตว์ เอานะ มันมีเรื่องกันเลย
โอ้โห
ฉันขอละ
นึกว่าจะแน่ มึงด้วย ไปเว้ย
ผมคอยหาเรื่องนายตั้งแต่วันแรกแล้ว แต่นายไม่ยอมให้ผมสั่งสอนมันสักที
เฮ้ยมึงขวางทำไมไว้น้อง
กูมาเตือนมึงดีๆมึงเลิกยุ่งกับนายกูนะ
กูไม่ยุ่งอะไรกับนายมึง อ๋อ ไอ้แก่หน้าเหรอ มันแก่แล้วก็กลับไปอยู่บ้านลูกให้หลานไปเลี้ยงดีกว่ามาแย่งงานพวกกูทำทำไม ไปกูจะไป มึงแน่หรือไงวะ มึง
กูเตือนมึงดีๆนะ ถ้ามึงยุ่งกับนายกูอีกมึงตาย มึงจำไว้
มึง
สวัสดีครับ
ดิฉันเป็นตัวแทนพนักงานในเครือเทพสุทธิพงศ์ขอต้อนรับท่านประธานคนใหม่ค่ะ
ขอบคุณมากครับ ขอบคุณมากนะครับคุณอาที่ เตรียมการต้อนรับไว้ให้ผม
ไม่มีปัญหานาวิทย์
ที่
ได้เลยครับ ถ่ายให้หล่อๆนะ
ตอนนี้คุณนับว่าเป็นนักธุรกิจหนุ่มไฟแรงที่เป็นที่จับตามองของคนทั่วไปเลยนะคะแต่เป็นเพราะอะไรคะคุณนาวิทย์ถึงได้กลับมาสานต่อธุรกิจของที่บ้านนะคะ
คือ ผมไม่ค่อยถนัดเรื่องของอดีตเท่าไหร่ เอาเป็นว่าลองถามผมเกี่ยวกับโครงการใหม่ของเทพสุทธิพงศ์ดูดีกว่าไหมครับ
อ๋อได้ค่ะเรื่องโครงการตลาดสดติดแอร์ที่ใหญ่ที่สุดใจกลางกรุงเทพใช่ไหมคะ
ครับ
เออไอเดียนี้มาจากของใครคะ
เป็นความคิดของคุณพ่อผมเองครับ คือว่าในสมุดจดงานของคุณพ่อท่านพูดถึงเกี่ยวกับความอุดมสมบูรณ์ในประเทศไทยของเรานะครับ ทางเราก็เลยมีการลงทุนทางด้านการเกษตรไว้หลายอย่างนะครับแล้วก็มีความคิดหนึ่งที่จะสร้างตลาดสดเพื่อไว้รองรับ ผลผลิตทางด้านการเกษตรของพวกเราเองซึ่งจริงแล้วคุณพ่อของผมมีความคิดที่ดีๆโครงการดีๆอีกหลายอย่างเลยครับที่ยังไม่ได้เริ่มต้น ผมก็จะเป็นคนสานต่องานของคุณพ่อเองครับครับ
เพราะเพราะฉะนั้นอาจจะมีโอกาส ไป
เจ็บใจนะ พี่นาวีตายไปแล้ว ยังเอาความดีความชอบไปหมด ลูกชายก็อวยพ่อมันเหลือเกิน
คุณนาวิทย์กำลังจะเข้ามาครอบครองทุกอย่าง แล้วนายจะเอาอย่างไรต่อไปครับ
อุ้ยรถเต็มเลยอะ เดินเร็วๆทางนี้ทางนี้ทางนี้ นี่นี่ โอ้โห แต่มันตึกไหนวะเนี่ยมันเต็มไปหมดเลยอะเฮ้ยรถไฟ นั่นไง ตึกเทพสุทธิพงษ์ เฮ้ยในที่สุดเราก็มาถึงแล้วนะคะคุณหนัน
นึกว่าจะหลงทางซะแล้วว่าใจหายใจคว่ำหมดเลยเนี่ย
โอ้ข้าก็ใจหายเหมือนกัน
เก่งว่ะ
คุณหนันพร้อมจะเจอพราวหรือยังคะ งั้นเรารีบไปกันเถอะค่ะไปเลยเถอะ
ไอเดือนไหนล่ะคุณเดือนสิ
รู้สึกแตกต่างกันเลยนะครับคุณหนันครับ
เอาไงดีคะคุณหนัน
หนันตั้งใจจะมาเจอพร้าว ยังไงวันนี้หนันก็ต้องเจอให้ได้ ขอโทษนะจ๊ะ พวกฉันมาขอพบคุณนาวิท
ท่านประธานทำงานอยู่น่ะคงไม่เสียเวลาเรามาพบพวกบ้านนอกอุ๊ย พวกเธอหรอก
ขอร้องนะจ๊ะ พวกฉันมีธุระสำคัญจริงๆ ช่วยตามคุณนาวิทให้หน่อยเถอะนะ
ใช่ใช่นะ
แล้วถ้าฉันตามท่านประธานลงมาแต่ว่าท่านไม่อยากพบพวกเธอล่ะฉันก็ซวยอะดิ อืมพวกแกจะซวยถ้ารู้ว่าผู้หญิงคนนี้เป็นอะไรกับคุณนาวิทและพวกแกสองคนน่ะจะไม่กล้าพูดกับเขาแบบนี้อีก
ทีม ใจเย็น เออ ขอร้องนะจ๊ะ ช่วยตามคุณนาวิทให้หน่อยเถอะนะ
อ่ะอ่ะจะให้บอกว่าใครมาพบล่ะ
เอางี้จ้ะ บอกคุณนาวิทนะ ว่าเจ้าของถุงบุหงาเนี่ยมารออยู่ข้างล่าง ให้เขาลงมาพบที่นี่ นะจ๊ะ นะ
มากันได้ไงวะเนี่ย เอามานี่เลยมานี่เลยมานี่เลย เฮ้ยเฮ้ยแกเอาของฉันคืนมา พวกแก พวกเธอ มาที่นี่ได้ไงเนี่ย
หล่อนมาไงพวกฉันก็มาอย่างนั้นแหละ
ใช่
พวกเราจะมาเจอคุณนาวิท
ใช่มีปัญหาอะไรไหม ฮะ
เรามาที่นี่ไม่กลัวเจอคุณธานีเหรอ
คุณธานีอยู่ที่นี่เหรอ
ก็ใช่นะสิเขาไม่อยู่นี่แล้วเขาจะไปอยู่ไหนล่ะ
เฮ้ย คุณหนันครับ ไอ้พาวนี่ยังไม่ได้จัดการคุณธานีหรอครับ
มันก็ไม่รู้อ่ะ
นี่เนี่ยเธอมานี่เลย มานี่เลย เลย มานี่เลย
เบาสิเฮ้ย พิมพ์เร็วเร็ว
คุณหนันระวังนี่ นี่พวกเธอ รีบกลับไปซะเดี๋ยวคุณธานีมาเห็นเข้าแล้วก็ซวยกันหมดหรอก
อะไรวะ
เดี๋ยวก่อนพวกฉันจะเชื่อได้ไงว่าหล่อนไม่ได้กูเรื่องขึ้นมา
ใช่
ปะโถ เชื่อฉันเถอะนะคุณธานีอยู่ในตึกนี้จริงๆพวกเธอเจอคุณนาวิทไม่ได้หรอกไปไปไปรีบกลับไปซะ
ฉันไม่เชื่อ ฉันจะรอเจอคุณนาวิท เธอเอาถุงบุหงาฉันคืนมาเลยนะฉันจะให้คุณเอาไปตามคุณนาวิท
ก็นี่ก็ฉันบอกเธอแล้วไงว่าเธอเจอคุณนาวิทไม่ได้ก็ไม่ได้สิรีบกลับไปซะ
นู่นก็ไม่ได้นี่ไม่ได้ไอเดือจัดการเลย
มาดิ
เฮ้ยอย่านะอย่านะอย่านะเฮ้ยหยุด หยุด
ลอย
เอาอย่างนี้ ฉันอยากจะตกลงกับพวกเธอดีๆ
ก็ได้เธอจะเอายังไง
ถ้าฉันพิสูจน์ได้ว่าคุณนาวิทย์เขาลืมเธอไปแล้ว และตอนนี้เขาก็เป็นแฟนกับฉันอยู่ พวกเธอจะต้องกลับไปซะ แล้วห้ามมาเจอคุณนาวิทย์อีกเด็ดขาด ตกลงไหม
คุณหนันคะนางเนี่ยมันร้ายจะตายแผนการมันก็เยอะคุณหนันอย่าไปหลงกลมันนะคะ
ใช่ใช่อาจจะมีแผนก็ได้
ใช่ คุณหนันอย่าไปเชื่อมันนะ ก็ได้
เอา
ถ้าฉันได้ยินจากปากคุณนาวิท ว่าเขาคบกับเธออยู่จริงๆฉันก็จะไม่ขอยุ่งเกี่ยวกับเขาอีก
ดี งั้นก็หาที่หลบให้ดีๆละกัน ระวังอย่าให้คุณธานีมาเห็นพวกเธอซะก่อนล่ะ อีกเดี๋ยวหนึ่งฉันจะควงแขนคุณนาวิทย์ลงมาให้พวกเธอดูเป็นขวัญตา อ่ะ เอาคืนไป ตามมาทำไมเรา ไป ไปไป
เฮ้ย
ไป
อะไรเล่า
ไป ลงไป เดี๋ยวคุณชานีมา โอ้ยคุณนั้นระวัง อุ้ยนี่ รออยู่ตรงนี้ไม่ต้องตามไป รออยู่ตรงเนี้ย
อะไรของมึงวะ
เออ ข้อตกลงเยอะจริงๆไอ้พวกนี้มันมากันได้ไงเนี่ย คุณธานีลงมาเห็นได้สวยกันหมดเลย
รักษา
คุณนาวิทย์ และสากำลังจะขึ้นไปหาอยู่พอดีเลยค่ะ โชคดีจังเลยและสาจะได้ไม่ต้องขึ้นไปตามข้างบน
ทำไมเหรอครับมีอะไรหรือเปล่า
เออ คือ
นั่นน่ะสิ มีเรื่องอะไรหรือเปล่า
คุณธานี